สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยกับสระกันค่ะ วันนี้สระที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ก็คือ อะไรคะ นั่นก็คือสระอัวนะคะ สระอัวจะมีคู่ของมันก็คือสระอัวคู่กับสระอัวนะคะ สระอัวเป็นสระเสียงยาว ส่วนสระอัวเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอัวประกอบไปด้วยอะไรคะไม้หันอากาศกับตัววอนะคะสองส่วน แต่ถ้าเป็นสระอัวจะเพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือประวิสัญชนีนะคะ ก็คือสระอะนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิสัญชนีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสระอัวเป็นสระเปลี่ยนรูปคงรูปหรือว่าลดรูปนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระอัวนะคะ จะมีส่วนหนึ่งหายไป อย่างนี้เขาเรียกว่าสระลดรูปนะคะ ตัวที่หายไปก็คืออะไรคะ มีไม้หันอากาศกับวอแหวน ตัวที่หายไปก็คือไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า กัว กออัว กัว แต่ถ้ามีสระอัวแล้วมีตัวสะกดคือนอหนูนะคะ ก็จะกลายเป็นกออัวนอกวน เขียนใหม่เป็นกออัวนอกวน ดังนี้นะคะอะไรหายไป ไม้หันอากาศหายไปค่ะ คำต่อมานะคะ คำว่า ครอบครัว คอรออบอครอบ คอรออัว ครัว ครอบครัว เห็นไหมคะ คำว่าครัวนี่ไม่มีตัวสะกด มันก็มีไม้หันอากาศเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเอาแบบมีตัวสะกดบ้าง เอาคำว่าหลวงนะคะ หอ ลอ อัว งอ หลวงนะคะพอมีตัวสะกดงองูเป็นตัวสะกดอะไรหายไปนักเรียน สิ่งที่หายไปก็คือไม้หันอากาศนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสระอัวที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะ